คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพี่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเที่ยวอัน พิพิธภัณฑ์เนาะค่ะเนาะเสื้ออันของพ่อล่อหาเด้อค่ะเด้อคนไทยบ้าน ชาแนล มาเที่ยวค่ะได้มาไหว้พ่อล่อหาค่ะ ในๆก็ได้มาใส่อยู่นี่อันอยู่สวีเดนแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันพ่อล่อหาเพิ่นนั่นเป็นคนมาบุกเบิก อัน เมืองฝรั่ง เป็นกษัตริย์ไทยคนแรกที่มาบุกเบิกเนาะค่ะเนาะ งามงามค่ะ ไก่ค่ะค่ะรับแล้วรับอีกอัน ยวน อยู่ทางไหนล่ะเหรอทางเหนือ คนไทยบ้านชาแนลมากับหมู่ค่ะมาเที่ยวงานอัน งานไทย มื้อนี้สิมาสองงานเด้อค่ะเด้อ ก็เลยมาแวะพอล้อนะหา ไหนๆเฮาก็เป็นลูกหลานนั่นไทยสยามแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาเที่ยว อันไกลค่ะสมัยแต่เพิ่นมาเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว คือสิมีแตะปาค่ะแต่ตอนนี้ก็ว่าคนไทยบ้านชาแนลก็ว่ามีแตะปาค่ะสะท้อนแสงได้เด้อค่ะเด้อ งามงามฝรั่งเขาก็เฮ็ดไว้ให้งามงามค่ะ คักเนี่ย เพิ่นสิพาไปเปิดอีหยังดอกค่ะเพิ่นให้เปิดแต่คนไทยพะนะ เดี๋ยวคนไทยบ้านชาแนลยางว่าท่านเขาดอกค่ะ อันค่าไทยความสวยงามให้เบิ่งอยู่ค่ะเบิ่งนี่ งามคัก สะอ่อนมาเห็นแล้วก็สะอ่อน ครั้งหนึ่งในชีวิตเจ้าของก็ว่า อัน พ่อเพิ่นมาเปิดไว้เจ้าของก็อยากให้มาชมบารมีเพิ่นเนี่ยสิแม่ค่ะหมู่ส่วนก็เลยมา หมู่ส่วนว่ามาแต่อันเที่ยวแต่งานไทยคนไต้หวันใช่ว่าชาแนลว่าบ่มาดอกพะนะว่า คนไต้หวันชาแนลบัดนี้เขาก็เลยว่ามาเที่ยวอัน อันกราบพ่อเราหาคนไต้หวันชาแนล ตกลงกับเขาทันทีเลยล่ะค่ะ มีสร้างคู่บารมีพร้อมค่ะ แต่สร้างที่ว่ามีชีวิตก็มันสิอยู่สต็อกโฮล์มเนาะค่ะเนาะอันนั้นเป็นสร้างของพ่อล่อเก่าค่ะ อันนี้ของพ่อล่อหา เห็นปะค่ะ เป็นภาษาสวีเดน คนไทยบ้านชาแนลก็สิฟ้าวไปเด้อค่ะเดี๋ยวสิบ่ทันเขา อันนี้เขามาในตัวค่าแล้วเด้อค่ะเด้อก็สิมี หลายๆอย่างที่ให้เฮาเบิ่ง คนไต้หวันชาแนลก็อยากกันบอกเขาว่าซื้ออีหยังแต่ว่า คนไต้หวันชาแนลก็บ่มีความรู้พอสิบอกซื้อปานใดนะคะก็สิให้เบิ่ง ตามรูปล่ะค่ะ เห็นบ่ ก็มีหัวคนโชว์พร้อมเด้ค่ะ
Varför har de det? De har
เห็นบ่ค่ะหนุมานเพิ่นก็เขียนบอกอยู่ค่ะ
Det är de
<laughs> เราจะโชว์ความสวยงามเนาะค่ะเนาะ โชว์ให้หู สีย้อนแสงนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ คนไล่หลาย มา มี หัวโขดในเบิ่งค่ะ พระลักษณ์พระรามนะคะ โทชาตี มงกุฎชาตีเห็นไหมคะเห็นไหม เครื่องประดับสมัย สมัยพ่อล้อหาได้ค่ะ เบิ่งเป็นบุญตาได้ค่ะเด้อ เครื่องประดับ เป็นบุญค่ะได้มาเบิ่งค่ะ เครื่องประดับ งามค่ะ เครื่องประดับสมัยพ่อล้อหาค่ะ โอ้ยเป็นบุญ เป็นบุญตา คนไทยบ้าน ชาแนล ข้างเทิงเห็นปะค่ะ เห็นปะค่ะ ข้างเทิงนั่นเป็นเรือสาสงสัยอั่นเพิ่นส่งเรือมาค่ะ เห็นปะ มะลิ เพิ่นส่งเรือมาอีหลีเนี่ยเรือ อ่าเพิ่นลองเรือมา โอ้ย
Vad säger du för något?
เป็นบุญเป็นวาสนาแล้วเบิ่งฝรั่งก็มาเบิ่งได้ค่ะ
Hon är så bra.
มีรูปพอ รอเก่าพร้อมกว่า ในรูปพระราชินี
Ja, vad kostar den? Ja, just det.
เขาไม่ซื้อเบิ่งพร้อมเลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายนี่เป็นทศกัณฐ์เนาะค่ะเนาะ ชมความสวยงามของพ่อได้ค่ะ
Ja, vad säger du? Mm.
เด่นค่ะงามค่ะค่ะสง่างามค่ะ เขาบ่มีรายละเอียดบอกว่าเพิ่นมาพศเท่าใดเนาะค่ะเนาะ หนุมาน อันนี้ถืออันนี้แม่นเขาเอิ้นอิหยังก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ คนไทบ้าน ชาแนล ถ้าบ่เขียนชื่ออะสิ บ่ค่อยรู้ปานใดค่ะ
Men det är en mask som de bruker på teaterforestillinger. Blant annet for elefanten er hela.
อันนี้เป็นรูปปั้นค่ะ อันนั้นเป็นรูปถ่าย นี่ก็พอเราหากันนะคะเด้อ เนี่ยค่ะ เพิ่นมาวันที่สิบสาม นี่วันที่ใด วันที่หกเนาะค่ะเนาะที่คนที่บ้านชาแนลมาค่ะ เนี่ยค่ะ
Nej,
เพิ่นมาวันที่สิบสาม
det
พศ
Ja, det spelar ju roll, det kommer varje gång så
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
Det här är väldigt sevärdig.
ไปบวกลบ เอาเองเด้อค่ะเด้อว่าพศเท่าใดได้ยักปีแล้วที่เพิ่นมาค่ะ
Ja, men precis.
เพิ่นมาสวีเดนค่ะ เขาสิถ่ายรูปไว้ให้เฮ็ดผลิตภัณฑ์ให้เบิดผลิตภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ อืมคนไทบ้าน ชาแนลค่ะ ลิ้นพันกันอยู่ค่ะ
Så, det.
เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ อันนี้เป็น ในส่วนนี้คือ อันนี้คือพอล้อเก่าเด้อค่ะเด้อ พอล้อเก่าก็มา สวีเดนด้วยกันค่ะ นี่เป็นซุ้ม เป็นซุ้มของพอล้อเก่าจะ เป็นผู้สืบตำนานต่อ ต่อจากพอละหาที่มา สานสัมพันธ์จากเมืองนอกค่ะ
Ja.
นี่ก็สิมีชฎา มีชฎา มีสบาย สมัยพอเราหาได้ค่ะเด้อ คนก็สิหลาย คนแต่บ้าน ชาแนล ก็สิเว้าคอยนี่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มืดพร้อมค่ะบางจุดนะ ค่ะ
Du vet inte eller? Kan du kolla på.
อันนี้ตัวนี้เป็น จำลองของหอระฆังค่ะ เขาเขียนไว้ว่าหอระฆัง
Det var ju en balkong där.
หอระฆังวัดพระศรีรัตน
Och hur
ศาสดาราม
den
อ่าอันนี้ก็เป็นชื่อหอระฆังบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
Det var det så.
อันนี้ อันน้อยนี่ ก็เป็นหอระฆังคือกันค่ะ หอระฆังวัดราชบพิตรอ่า อันนี้ก็เป็นบ้านเฮาคือกันค่ะ แต่เป็นสมัยโบราณเนาะค่ะเนาะ
Skulle du kunna dansa en sån här dig? Skulle du kunna göra det?
Vadå?
Dansa en sån här dig?
ดูเครื่องประดับ
Här är jag och hotell.
Ja, det är
tre,
Alltså det är
ภาพนี้อยากนำเสนอค่ะ ภาพนี้เป็นพอล้อเก่าค่ะ รับสมเด็จยาค่ะ ข้างบนก็จะเป็นพอล้อหา โอ้ย พอล้อหาเรียกว่าเห็นเดะแสง
อุ้ย
Mm.
พระด้วยหลวงพ่อโต ถ่ายแวะดูพี่จงดู อุ้ย
Mm.
หลวงพ่อโตเนี่ย ถามพี่จงพี่จงครับว่า หลวงพ่อโต
สวัสดีครับ Det är Clay. สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
Hur står det till?
ฝรั่ง
Hur mår du?
เบียร์อะไรเนี่ย
ฝ ฝรั่งพูดไทยจ้ะถามว่าสบายดีไหม
สบายดีska du svara då. Så är det bra.
อืมโอ้ยช้างช้าง
เออ ช้าง
Är du tackar för så sier du hopp om kapp.
นี่นี่ไง นี่ ชื่อช้างด้วยคุณนเรศวร
อ่า
Är du kvinna så sier du hopp om kapp. Inte kapp.
เห็นบ่คะมีชื่อพร้อมนี่ค่ะกรุงนเรศวร
อืม ใช่แล้ว
Är du nöjd Albin?
เดี๋ยว
Ja, jag har ju sett förut. Va? Ja, det har jag. Det är mycket fint att titta nu.
นี่ก็เป็นรูปปั้นเลยจ้ะเด้อ รูปปั้นพอล้อหาค่ะ ข้างฝาผนังก็เป็น รู้สึกว่าจะเป็นกษัตริย์ของสวีเดนโคก็พอล้อหา แล้วก็มีพอล้อเก่าของนะคะ ส่วนบนสุดก็คือเป็น พระเนาะค่ะเนาะ พระแก้วมรกตกับพระพุทธชินราชค่ะ ข้างฝาผนังก็สิเฮ็ดไว้ให้เบิ่งแบบดีเด้อค่ะเด้อ มีสร้างมีพอล้อหา เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งอย่างสวยเลยเด้อค่ะ พื้นเย็นเนาะ ธรรมชาติงามงามเลยค่ะเห็นปะค่ะ สมัยเก่าสิอยู่จังได คนไทบ้านชาแนลอั่น นั่งรถมาก็จมอยู่ไกลไกลไกลมีตั้งแต่ป่าสมัยแต่กี้มันสิทันได้เจริญปานนี้บ่คนไทบ้านชาแนลจมอยู่แหมค่ะ ตะลิตูนสนองว่า มาอั่น เพื่อสิให้ฝรั่งมั่งค่าฮู้ จากประเทศไทยฮู้จากเมืองเมืองไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาคนไทบ้านชาแนล เว้ามานำทางแหมค่ะ คือสิเป็นทางลูกรังแบบว่าทางอัน อีหยังกันล่ะเมืองฝรั่งอะคือสิเป็นทางแดงคือบ้านเฮาเนาะคนไทบ้านชาแนลว่าจั่งซี้แหมค่ะ คนไทโอ้ปลาบ่อน มารีปลาบ่อนตุ้ยๆอยู่พุ่นน่ะ มุมเบิ่งว่าปลาบ่อนนี่เหรอค่ะ งามค่ะ สถานีต่อไปก็คือ อันงามไทยค่ะ เดี๋ยวคนไทยบ้านชาแนลสิเฮ็ด อี พี ต่อไปคืองานไทยเด้อค่ะเด้อ สิเฮ็ดให้เบิ่ง ลมบ่มาค่ะ เห็นไหม ไกลๆเพิ่นธงไทยกับธงสวีเดน อยู่ติดกันนะลมมาก็สิเห็น ก็มีฝรั่งมาเที่ยวได้ค่ะได้เขาก็บ่ได้เก็บเงินเขาแต่ว่าถ้าเฮาสิบูรณะ ซอยอันค่าบูรณะเฮาก็สวิตให้เขาจังซี่แหมค่ะคือว่าโอนให้คือบ้านเฮาล่ะค่ะ แล้วแต่เฮาสิซอยจังซี่แหมค่ะเพิ่นว่า เด็กน้อยพากันถ่ายรูปแต่โขบๆอยู่ อีพีนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องคนไทบ้าน ชาแนลเนี่ยเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าติ่มจะปากันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ